ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านคลังจังหวัดยโสธรค่ะนางสาวเกศมณีวาจานะคะ ร่วมมอบโชคให้กับผู้
คนจับตอนนี้ลุ้นซะเองนะครับมือสั่นเลยนะครับ บัญชีสำรองลำดับที่สิบเอ็ด หมายเลขลำดับที่ยี่สิบสองหมายเลขสองห้าศูนย์นายสุวิทย์ศรี โอ้โหกรรมการสี่ท่านเลยนะครับท่านสองด้วยนะครับ มีกรรมการ
ด้านหลังด้านหลังโชคดีเหรอคะ
แสดงตัวเลยครับ
โอ้ขอเสียงให้ด้านหลังด้วยค่ะ
แสดงตัวเลยครับ นางสาวยุวธิดาพรหมลี การลำดับ หนึ่งสามแปดสี่
ใส่ไอ้เพิ่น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 ให้จะจะคนครับ
นาง การลำดับ
เนี่ยหนึ่งร้อย
ร้อยร้อยคนครับ
ทั้งจังหวัดครับ
ท่านประธานสภาทนายความจังหวัดยโสธรก็จะมอบโชคให้ค่ะ ลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
คนอานุภาพ หนึ่งเจ็ดสองแปดนางสาวทิพย์สุคนอานุภาพ
ผู้โชคดีลำดับที่เจ็ดสิบสองค่ะเชิญเข้าอำเภอค่ะ
อ่าอะไรครับเนี่ย
เพื่ออยากจะได้สิทธิ์
อืม
สิทธิ์ที่ทาง
บัญชีสำรองลำดับที่สามสิบห้า
หน่วยงานที่ว่าบัญชีสำรองสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ทำไมอ่ะ
หมายเลข หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
หน่วย กรอบหน่อยทำไมต้องให้
นางคำมูลสมมา
อำเภออื่นต้องไปลงได้ทุกอำเภอทำไมไม่ลงอำเภอของตัวเอง
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
อืม
นางคำมูลสมมา
น่าจะเปิดกรอบจุดตรงนั้น แล้วแล้วคนที่อยู่ในอำเภอตัวเองที่แทนที่จะได้กลับไม่ได้เพราะมันเต็มก่อน
อืม
มันมันทานี่นี่คือจุดที่ที่มีตีใจอยู่แค่นี้นะครับ
ครับ
ทำไมให้ไม่ทำไมไม่อำเภอใครอำเภอไม่จังมันมันน่าจะเป็นลักษณะนั้น นี่
แล้วคิดว่าจำนวนมันน้อยไหม
มันน้อยจังหวัดเราเอาจังหวัดหนึ่งเอาร้อยคนเนี่ยมันน้อย
อืม อืม
แต่ที่มาสมัครสองพันกว่าเกือบร่วมสามพัน
หยุด
แล้วมันไม่มีโอกาสที่
แสดงว่ามีดวงมาแล้ว
ที่จะเป็นเป็นไปได้ที่ที่จะได้ได้
แสดงว่าดวงมาแล้ว
เพราะว่ามันมันเยอะมาสมัครเยอะแต่เอาจำนวนน้อยครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับ